กราบขอพรหลวงพ่อขาว พระศักดิ์สิทธิ์สายโชคลาภทั้งงานทั้งเงินและสุขภาพสมหวังดั่งใจ พามูทั่วไทยไปกับดวงดีวันนี้ จะพาไปมูกันที่วิหารหลวงพ่อขาวจังหวัดสระแก้ว หลวงพ่อขาวเป็นพระพุทธรูปโบราณนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัย สร้างด้วยปูนขาวจากหนองดินจี่ อายุเก่าแก่กว่า 100 ปี พระพุทธรูปมีหน้าตักกว้างถึง 130.9 เซนติเมตร สูง 199 เซนติเมตรค่ะ หลวงพ่อขาวมีชื่อเสียงด้านอภินิหาร ความศักดิ์สิทธิ์ ตอนที่อัญเชิญหลวงพ่อขาวจากวัดร้างบ้านจิกในปีพ.ศ. 2468 ขณะอัญเชิญมีปรากฏการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น พระภิกษุสงฆ์ในพิธีได้เห็นน้ำพระเนตรของหลวงพ่อขาวไหลออกมาอย่างชัดเจน พร้อมกับมีฝนลงมาอย่างหนัก เป็นเรื่องกล่าวขานถึงอภินิหารของหลวงพ่อขาวจนมาปัจจุบัน ว่ากันว่าหลวงพ่อขาวเป็นองค์พระที่ให้พลังเมตตา ใครที่กำลังติดขัดเหนื่อยใจหรือมองหาทางออก มักจะมาขอพึ่งบารมีท่านอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ค้าขาย หรือเรื่องสำคัญต่างๆ การไหว้สักการะให้ทำการจุดธูปเทียนบูชา และวางดอกไม้ไว้หน้าวิหาร แล้วค่อยเข้าไปภายในวิหารเพื่อกราบขอพรหลวงพ่อขาวตามคำบูชา แล้วอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ พร้อมคำขอที่ต้องการอย่างชัดเจน ไม่ต้องอ้อนวอนแต่แค่ตั้งใจจริง ขอพรจบอย่าลืมปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิหารนะคะ และสามารถขึ้นบันไดไปปิดทองที่องค์หลวงพ่อขาวได้ด้วย ปิดท้ายด้วยการออกมาเติมน้ำมันตะเกียงตามวันเกิดที่นอกวิหาร เป็นการเพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเองด้วยค่ะ กราบหลวงพ่อขาวขอสิ่งที่หวัง ถ้าตั้งใจได้ทุกคน นครธรรมจังหวัดสระแก้ว